คุณอยากเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้อย่างไร
ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้เงินค่ะ คนบินได้ครับคนต่อไป ไม่เกิดสงครามครับโอเคไปไม่ต้องใช้เงินครับไม่ต้องใช้เงินครับโอเคไปคนต่อไป โอเคคนต่อไป คนไม่เหนื่อย Yes sir ไปคนต่อไป โอเคไปโอเคไปคนต่อไป
คนบินได้ครับ
เย้คนไทยบินได้ ไม่ใช้เงินครับ โอเคไป
ไม่ใช่เงิน
ผมเลือกไม่มีสงครามครับ
คนไม่เหนื่อย ไม่ต้องใช้เงิน คนบินได้ ไม่เหนื่อยครับถามเขาเลย
ไม่เกิดสงคราม
คนบินได้
บินได้ ขอบคุณบินได้ค่ะ คนบินได้
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
ไม่ต้องใช้เงิน พวกเราทั้งหมดขอบคุณครับ